วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก เดือน กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ช่วงนี้ที่วัดพระก็น้อย เพราะว่าเป็นช่วงออกพรรษา พระบางส่วนท่านก็ออกไป วิเวกภาวนานะ ไปอยู่ที่วัดร้าง เดี๋ยววันนี้พระที่วัดเราก็จะไป ลงปฏิโมกข์ที่ ที่ ที่ท่านไปวิเวกนั่นนะ เป็นวัดร้าง ได้อยู่วัดร้างก็ไม่ได้รับ ไม่ได้รับกิจนิมนต์ ไม่ได้รับโยมมาทำบุญที่ที่วัดที่เสนาสนะ ฉันแต่อาหารที่บิณฑบาต ก็จะได้เจริญสตินะ ขัดเกลาสติปัญญา ก็ต้องให้เวลากับผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะ ในช่วงระยะเวลาที่ เหมาะควร การที่พระสนใจที่จะไป ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ดังนั้นช่วงนี้ก็ พระก็มีจำนวน น้อยสักหน่อยนะ แม้ว่าช่วงนี้จะเป็นการเตรียมงานทั้งงานหล่อพระในวันที่หกเมษายน แล้วก็งานวิ่ง วันที่สิบหกมีนา วันก่อนก็มีการประชุม งานวิ่งที่วัดนี้ เตรียมงานงานวิ่งสิบหกมีนา มีจิตอาสามาช่วยเยอะเลยนะ วันนั้นที่นั่งประชุมกันน่าจะถึงห้าสิบคนได้ ทั้งแผนก กองอำนวยการ ทั้งแผนกปฐมพยาบาล ทั้งแผนก ดูเส้นชัย ทั้ง แผนกอื่นๆในวัด โดยที่ผู้ที่มาช่วยงานที่วัดเนี่ย ก็มาช่วยด้วยความเป็นจิตอาสา ช่วยด้วยความเต็มใจ อาตมาภาพนี่ มีความรู้สึก ขอบใจ ผู้ที่มาช่วยทุกๆคนเลย ไม่ได้มาโดย สตุ้งสตังหรือว่าการจ้างวานใดๆนะ แต่มาช่วยด้วยใจแล้วมาเป็นปีที่สองแล้ว บางคนมาจากกรุงเทพ บางคนมาจากต่างจังหวัด มาประชุมมาวางแผนงาน มาเดินดูสำรวจพื้นที่ ทำให้ระลึกนึกถึงว่า อาจจะเป็น กุศล กรรมดีของตัวเอง เวลาที่ อาตมาภาพเห็นใครได้รับความเดือดร้อน พระหรือโยมก็มักจะช่วยเหลือตามกำลัง แต่ก็ช่วยเต็มที่ บางทีโยมที่เดือดร้อนอยู่นู่น เขาจะเมา เราก็ไปช่วยเป็นปี บางทีพระที่พระรุ่นน้องไปสร้างวัดอยู่อุทัยธานี เราก็ช่วย นะ บางทีพระไปพระรุ่นน้องไปสร้างวัดอยู่ สุพรรณบุรีเราก็ช่วย ช่วยเต็มที่หรือแม้แต่เด็กๆเล่นดนตรีไทยอะไรต่างๆเนี่ย เราช่วย เวลาที่เราช่วยก็ช่วยโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งใดๆเลย เมื่อเวลาเรามีเหตุ ก็มีคนมาช่วยเราโดยที่เราก็ คิดไม่ถึงว่าเขาจะมาช่วยเราด้วยสาเหตุอันใด ในเมื่อไม่ได้มี ค่าจ้างให้ สินจ้างรางวัลให้ ทำไมเขาถึงมาช่วย นี่ก็เลยพิจารณาว่าอาจจะเป็นพลานิสงส์ ที่เราได้เคยช่วยเหลือคนอื่นเขาไว้ อย่างเต็มที่ เมื่อเวลาที่เรามีกิจกรรมใดๆก็มีคนช่วยเหลือเราเต็มที่ ก็พิจารณาเป็นเรื่องของกรรม แล้วก็เป็นพิจารณาเป็นเรื่องของ ว่าชาวพุทธเราก็ยังมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา ยังมีความรู้สึกอยากที่จะ ช่วยเหลือ พระพุทธศาสนาวัดวาอาราม เห็นว่าวัดจะมีงานวิ่งก็มาช่วยเป็นฝ่ายต่างๆมาจัดงานต่างๆแต่ว่าคนที่มาช่วยเนี่ย เขาก็ปรารถนาดีหวังดีกับวัดนั่นแหละแล้วก็ปรารถนาให้โบสถ์ สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยจะได้มีความก้าวหน้าในการ ก่อสร้าง แต่ว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมนี่แหละ เป็นหลักใหญ่ เรียกว่า งานช่วยเหลือ ภายนอกเนี่ยนะ ก็มีคนช่วยแล้วก็น่าอนุโมทนา แต่งานภายในของผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยที่เรามานั่งสมาธิเช่นนี้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุด เป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุด เรียกว่าคนโดยทั่วไปคนในโลกนี้เนี่ยมองโดยภาพรวมคนในโลก ก็มีกิเลสมีความเห็นแก่ตัว คนที่เสียสละความสุขสบายส่วนตัวมาช่วยเหลืองานวัดเป็นจิตอาสางานวัด ก็เป็นความเสียสละที่น่าสรรเสริญ แต่ คนที่จะ มาถอดถอนกิเลสของตัวเองให้มันหมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกิเลสของตัวเองเนี่ย เป็นผู้ที่น่าสรรเสริญสูงสุด ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีพุทธศาสนสุภาษิตท่านกล่าวไว้ว่า ทันโตเศรษโถมนุสเสสุ ผู้ฝึกตนแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุดนะ เนี่ยฝึกตนที่จะละ ความเห็นแก่ตัว ฝึกตนที่จะ เห็นสภาวะธรรม ในจิตในใจของตัวเอง นะ วัน นี้เมื่อเช้าก็นั่งอ่าน ธรรมะของครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่า เห็น เห็นกายอย่างที่กายมันเป็น เห็นจิต อย่างที่จิตมันเป็น โอ้คำนี้นี่ประเสริฐมากนะ เห็นกายอย่างที่กายมันเป็น กายมันนั่งอยู่ กายมันหายใจเข้ากายมันหายใจออก กายของเรานี่มันมีความเคลื่อนคล้อยเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะ ตามธรรมชาติ ค่อยๆชราค่อยๆแก่ไปนะทุกวินาที อาตมาภาพก็เคยพูดอยู่เป็น เป็นคำพูดขำๆว่าวันนี้เป็นวันที่เราแก่ที่สุดตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เกิดมาในวันนี้วันเป็นวันที่เราแก่มากที่สุดเลย เพราะมันแก่ทุกๆวินาทีนะ นี่เห็นกายตามความเป็นจริง เห็นจิต ตามความเป็นจริง จิตของเราคิดดีบ้าง คิดชั่วบ้างเป็นกลางๆบ้าง เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาเปิดเทปเปิดเทศธรรมะในเทปเนี่ย น่าจะเป็นของหลวงพ่อสาคร ถ้าจำเสียงไม่ผิด วัดป่ามณีการ นี่ก็คำพูดของท่านมีอันนึงที่ดีมากคือ บางครั้ง จิตใจของเรามันคิดไปเป็น ทุกขารมณ์ เราตามไม่ทันเราก็ทุกข์ไป คนส่วนใหญ่ก็ชอบสุขารมณ์ แต่ถ้าเป็นยิ่งเป็นถ้าเป็นอุเบกขารมณ์นี่ก็ ไม่ ไม่ค่อยเดือดร้อนนะไม่เดือดร้อนอะไร แต่ว่าทุกขารมณ์สุขารมณ์อุเบกขารมณ์เนี่ย เราจะเห็นมันได้ยังไง ก็ต้องสังเกตจิตใจของเรา บางทีทำเหตุเหมือนเดิมแต่มันไม่สงบเหมือนเดิม หรือว่ามันไม่เจอสุขารมณ์เหมือนเดิม อันนี้ก็ต้องเข้าใจมันเป็นในเหตุปัจจัย ต่างๆกันนะ หรือแม้แต่ตอนจะนอนหลับบางทีเราก็ว่าเราก็สวดมนต์ไหว้พระเหมือนเดิม เราภาวนาเหมือนเดิมแต่ทำไมวันนี้นอนไปมันฝันร้าย หรือฝันถึงเรื่องราวในอดีตมันนานแล้วน่าจะลืมไปแล้วน่าจะหมดไปแล้ว ทำไมยังฝันอยู่ ทำไมยังมีอยู่ มันออกมาจากไหน อพอตื่นมามาตามคิดปรุงแต่งไปก็ มันจะมีเหตุร้ายหรือเปล่า อ่ามันจะมีใครเป็นอะไรไหม บางทีมันก็ไม่มีใครเป็นอะไรนะ นี่อาตมาเคยแล้ว บางทีฝัน ฝันว่าฟันหลุดนะ นานมาแล้ว เขาบอกว่าฟันหลุดนี่จะต้องมีญาติผู้ใหญ่เสีย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งญาติผู้หญิงฝั่งนี้จะเป็นญาติผู้ชาย อันนี้ข้างบนจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าอันนี้ข้างล่างจะเป็นคนอายุน้อยกว่า ต่างๆเหล่านี้นะ มันไม่เห็นมีจริง เอาไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเลย อีกสัก สามเดือนห้าเดือน เดี๋ยวฝันอีกแล้วฟันหลุด เอาไม่เห็นมีใครเป็นอะไรนะ โอ้แต่ว่าใจเราไปปรุงแต่งตื่นมาก็ ใจไปปรุงแต่งโอ้กลัวคนนั้นจะเป็นอันนั้น กลัวนี่คนนี้จะเป็นอันนี้นะ ในทางพระพุทธศาสนาท่านไม่ได้สอนให้ไปเชื่อความฝัน ท่าน เห็นให้เห็นว่าเออจิตมัน ถ้าสติอ่อนไปมันก็เหนือความควบคุม และจริงๆแล้วก็พิจารณาเป็นอนิจจังก็ได้นะ เออมันมันคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นมันไม่เป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆคิดว่าเป็นอย่างนี้อ๋อมันไม่เป็นจริงมันไม่เป็นอย่างนี้จริงๆนะ แล้วพิจารณาไปบางทีเห็นคนนั้นป่วยคนนี้ตาย ไปเห็นงูไปเห็นอะไรต่างๆก็เพราะว่าเราไปรับรู้ทางอายตนะมา ไปได้ยินมาไปได้เห็นมา ไปได้ฟังมาไปได้นึกมาแม้จะสร้างเป็นเสี้ยวนิดเดียว มันก็ฝังอยู่ใน ใจในสัญญาอารมณ์ เวลาเนี่ยสติมันอ่อนนอนหลับไป มันก็เอาไอ้ตรงนี้มาปรุงมาแต่ง อย่าว่าแต่นอนหลับเลยนั่งนั่งอยู่นี้บางที สติอ่อน มันก็มาเป็นภาพมันก็มาเป็นเรื่องเป็นราวอะไรต่างๆจะไปยึดถือว่ามันเป็นตัวเป็นตนเป็นของจริงของจังไม่ได้นะ นี่ เข้าใจเรียนรู้อย่างที่จิตมันเป็น ถ้าไม่เข้าใจไม่เรียนรู้มัน ไปเชื่อมันหมดนะโอ้อะไรที่มันปรากฏในใจ เราเชื่อมันหมดทุกอย่างเลยในใจ ก็ถูกหลอกนะถูกหลอก ครูบาอาจารย์ท่านจึงบอกว่ากายกับจิตนี่เหมือนกับเพื่อนกันสองคน ร่างกายนี่เรียกว่า ไอ้ใบ้ ไอ้ใบ้คือมันพูดไม่ได้นะ ใจนี่เรียกว่าไอ้บ้านะ มันก็พูดไปวิพากษ์วิจารณ์ไป ไอ้บ้ากับไอ้ใบ้นี่เป็นเป็นเพื่อนกัน เออ ไอ้ ไอ้ใบ้นี่ก็ ถูกไอ้บ้านี่ลากไป ไอ้บ้านี่อยากจะกินนู่นกินนี่อยากจะไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อยากจะไปเล่นนู่นเล่นนี่ก็ พา ไอ้ใบ้ไป ตามมัน นะ ไอ้ไอ้ใบนี่ก็ วิพากษ์วิจารณ์อะไรเองไม่ได้ ไอ้บ้าไอ้บ้านี่ก็ วิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ทำอะไรเองไม่ได้ มันเป็นความสัมพันธ์กันนะ ดังนั้นเนี่ย ให้รู้เท่าทันมันว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ ใจมัน จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว อย่างนี้นะเหมือนเพื่อนกัน ดังนั้นเนี่ยวันใดไอ้บ้ามันบ้าเยอะ ก็อย่าไปเชื่อมัน นะ ถ้ามันบ้าดีก็อย่าไปเชื่อบ้าบ้าร้ายก็อย่าไปเชื่อนะ ถ้ามันทำถูกเนี่ยแล้วค่อยเชื่อ แล้วมันก็ขยันจะบ้าซะด้วยนะ ขยันจะเป็นมิจฉาทิฏฐิซะด้วยนะ มันดีภาวนาไปภาวนาไปเห็นจิตเอ้ย ทำไมวันนี้มันเศร้าซึม มันเศร้าซึมเรื่องอะไร อ่าถ้าไปตามอารมณ์เศร้าซึมมันก็จะไปทวีความเศร้าซึม แต่แต่ว่าถ้ารู้ อ๋อ เมื่อก่อนมันไม่เศร้าซึม มันเกิดเศร้าซึมไปเดี๋ยวมันก็จะหายไป แต่ถ้าจะรู้ไปกว่านั้นอีกก็เอ๊ะมันเศร้าซึมเรื่องอะไรไปคิดเรื่องเก่า ไปตามปรุงแต่งเรื่องนั้น มีความอยากกับเรื่องนั้นให้มันอยากจะเป็นอย่างนี้ มันก็เลยเป็นอย่างนั้นมันก็เลยเศร้าซึมไป หรือว่าไปรับรู้ทางตา ไปเห็นภาพเก่า ไอ้นี่จะจะ ปิดกั้นไม่ให้เห็นภาพเก่าที่จะไม่เศร้าซึม หรือจะไม่ให้ได้ยินเสียงเก่าที่จะไม่ให้เศร้าซึมหรือจะไม่ให้คิดเรื่องเก่าที่จะไม่เศร้าซึม มันทำไม่ได้ ทำไม่ได้จะทำให้ตัวเองตาบอดหูหนวกเลยเหรอทำไม่ได้ใจมันยังคิดอยู่ดี ดังนั้นก็รู้ รู้ตามความเป็นจริงเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า รู้ กายอย่างที่มันเป็นรู้จิตอย่างที่มันเป็น รู้ว่ามันเศร้าซึมก็รู้ เดี๋ยววันไหนที่รู้มันร่าเริงแล้วก็รู้รู้ว่ามันร่าเริงมันก็รู้ หรือมันนิ่งๆเป็นกลางๆก็รู้นะ ที่ท่านบอกนั่นแหละ เป็นทั้งทุกขารมณ์เป็นทั้งสุขารมณ์เป็นทั้งอุเบกขารมณ์ รู้ อันนี้รู้ว่าเป็นรู้แบบเป็นผู้สังเกตนะ ไม่ใช่เป็นรู้แบบไปหลงเป็นในความสุขความทุกข์นั้น รู้ ถ้าเกิดมันไหนหลงก็โอ้วันนี้เราโดนมันหลอกแล้ว หลอกให้สุข เหมือนกันอะพอวันไหนเราเผลอเป็นทุกข์เราก็โอ้รู้ รู้ว่าเราโดนหลอกแล้วหลอกให้ทุกข์นะ เดี๋ยวบางทีชื่นชม กับความอุเบกขาก็โอ้รู้รู้ว่าเราโดนมันหลอกแล้ว หลอกว่า เป็นกลางๆเนี่ยดี ไอ้ตอนที่เป็นสุขเราก็ว่าเออไอ้สุขารมณ์มันดี ไอ้ ไอ้ตอนเป็นทุกข์เราก็ว่าทุกขารมณ์มันไม่ดีแต่มันไปชอบ คลอเคลียยึดถือ อุเบกขารมณ์ก็ดีไอ้ดีหนึ่งก็คือชอบ ดีหนึ่งก็คือยึด แต่ถ้าเรารู้ก็เข้าใจว่ามันเป็น เป็นธรรมชาติของมัน ไม่เป็นอะไรนะเป็นธรรมชาติของมัน เหมือนรู้ร่างกายเราเนี่ยก็รู้ว่า มันก็ไม่เป็นอะไรนะมันเป็นธรรมชาติของมัน ความแก่ความเหี่ยวอะไรต่างๆก็เป็นธรรมชาติของมัน เข้าใจตัวตนของเรา เข้าใจความเป็นเราเข้าใจความเป็นตัวตนของเรา เมื่อวานนี้ ช่วงเย็นๆมีมีคณะ โยมมาเที่ยววัดสัก สี่คน เป็นผู้สูงวัยแล้วแหละ อายุสัก หกสิบกว่า หนึ่งในนั้นเป็นคุณครู ที่เคยสอนอาตมาสมัย อนุบาลนะ คุณครูนี่เมื่อตอนที่สอนอนุบาลนี่เขาก็เป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ที่เรียบร้อยครูผู้ชายวิทยาศาสตร์ที่เรียบร้อย แล้วก็ สอนจน เกษียณ แต่มาคราวนี้เนี่ยคุณครูคุณครูไว้ผมยาวมัดจุกข้างหลังมาดูเป็นศิลปินนะ ดูเป็นศิลปิน ก็สนทนาในคำพูดหนึ่งก็เหมือนกับว่า อยากจะหลุดกรอบความเป็นตัวตน เดิมๆ ถอดความเป็นครูออกไป แต่มาภาพก็ได้ฟัง แล้วก็ได้เข้าใจนะบางทีเนี่ย คนทำงานอยู่ในที่เดิมอยู่ในกรอบ วัฒนธรรมองค์กรเดิมๆ แล้วก็อยู่กับความคาดหวังของทั้งเพื่อนครูทั้งผู้ปกครองทั้งนักเรียน ก็เลยมีสิ่งที่สร้างตัวตนขึ้นมาเนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่ง เป็นครูที่เรียบร้อยแต่จริงๆแล้วตัวตนของเขาอาจจะเป็นศิลปิน ภายในเบื้องลึกเขาอาจจะชอบนะความเป็นอิสระศิลปินแต่ว่าก็อยู่ใน ระบบระเบียบได้จนกระทั่งเกษียณอายุนะเจริญ งอกงามในทาง ทางการงานจนเกษียณอายุ แต่พอเมื่อเกษียณอายุแล้วก็อยากจะมีชีวิตที่ หลุดออกจากกรอบเดิมบ้าง คือวางตัวตนเก่า ก็เลย มีไว้ผมยาวมีไปเที่ยวอะไรต่างๆที่เป็นอิสระไปวิ่งไปออกกำลังกายที่นั่นที่นี่นะ เมื่อคืนนี้อาตมาก็เลยเดินจงกรมแล้วก็เลยพิจารณาถึงเรื่องพวกนี้ ทำไมคนเราถึงบอกว่า เราอยากจะหลุดออกจากกรอบเดิมๆนั่นก็แสดงว่าเราคิดว่า กรอบเดิมนั้นน่ะมันไม่ดีแล้วก็ตัวตนใหม่ของเราดีกว่า ที่จะเป็นแบบอิสระเป็นศิลปิน เอาแล้วทำไมเมื่อตัวตนเราดีกว่าแล้วทำไมตอนเราหนุ่มๆทำไมเราไม่ทำแบบตัวตนนั้นเลย มันก็อาจจะมีผลกระทบอะไรต่างๆที่ไม่ต้องไม่ไม่พึงปรารถนาก็เลยจะเอาเป็นแบบ อย่างนั้นไปดีแล้วแล้วก็ตัวตนของเราเป็นยังไง ก็อีกแบบหนึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิทธิส่วนบุคคล แต่ว่ามาพิจารณาว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยเราต้อง เข้าใจตัวเอง ยิ่งมาอ่านธรรมะของครูบาอาจารย์เมื่อเช้านี้ที่ท่านบอกว่า เข้าใจกายเราอย่างที่มันเป็น เข้าใจจิตเราอย่างที่มันเป็น นี่ยิ่งประเสริฐใหญ่เลย กายเราเนี่ย มันแก่มันชราไปอย่างเงี้ย เราจะไปยึดถือมันสมัยตอนเราเป็นหนุ่มๆสาวๆ มันไม่ได้ ท่านนั้นเท่ากับว่าเรา ก็จะชอบแบบสุขารมณ์แบบ แบบอย่างนั้น เราก็คิดว่าความแก่ชรานั้นก็เป็นทุกขารมณ์อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราเข้าใจเป็นธรรมะว่า เมื่อตอนที่หนุ่มสาวเราก็ไม่ได้หลงไปกับ ชีวิตหลงกับอัตภาพร่างกายไป เมื่อตอนแก่ชรานี้เราเข้าใจแล้วเราทำใจไว้แล้วแล้วเราก็ แล้วเราก็สร้างคุณงามความดีจะเป็นคนที่ สูงอายุที่มีคุณค่านะ เราก็คิดว่ามันก็เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ ไม่ได้เป็นความไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องวิ่งหนีนะ เป็นสิ่งที่มันก็เป็นธรรมชาติแล้วก็เราภูมิใจโดยองค์รวม ของชีวิตประสบการณ์ของชีวิต คือภูมิใจในกรรม กรรมดีในความคิดในการกระทำดีกว่า ส่วนร่างกายนี้เราจะไว้ผมยาวผมสั้นจะเป็นยังไงก็ส่วนหนึ่ง ส่วนในทางจิตใจก็ต้องเข้าใจว่าที่เราคิดเห็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่า ในกรอบวัฒนธรรมองค์กรอะไรต่างๆก็เป็นแบบหนึ่ง จริงๆต้องภูมิใจ เราไม่ต้องไปคิดว่าเราจะทิ้งตัวตนนั้น แล้วเราก็คิดว่าตัวตนนั้นมันอึดอัดแล้วตัวตนนี้มันสบายอะไรต่างๆเราคิดว่าเราภูมิใจต้องภูมิใจ ในตัวตนของเราทุกๆตัวตน คือคนเรา แน่นอนการปฏิบัติธรรมนะ ปฏิบัติธรรมเพื่อละความเป็นตัวเป็นตนละอัตตานุทิฏฐิความเป็นตัวเป็นตน แต่ว่าเบื้องต้นต้องเข้าใจตัวเองก่อน ถ้าเรายังพยายามวิ่งหนีตัวเองไม่ยอมรับตัวเอง เราก็จะไม่เห็นตัวเองมองไม่เห็นตัวเอง บางคน บางคนบอกว่า สมมุติว่า มีเชื้อเป็นคนไทยไปอยู่ต่างประเทศ พยายามจะบอกคนอื่นว่าเราไม่ใช่คนไทย เราเป็นคน คนฝรั่งเราเป็นอเมริกันเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือยังไม่เข้าใจตัวตน และไม่ภูมิใจในตัวความเป็นตัวตัวเรา หรือว่า เออเรามาจากต่างจังหวัดเราเข้าไปในเมืองใหญ่ เราก็จะไม่อยากจะให้คนพูดถึงว่าอ๋อเป็นคนมาจากต่างจังหวัดเหรอ ไม่ใช่ อันนั้นนะคือเราไม่เข้าใจตัวเองไม่ภูมิใจในตัวเอง เราก็ต้องยอมรับว่าตัวเรา มาจากประเทศนั้นตัวเรามาจาก จังหวัดนี้ตัวเรา มีฐานะอย่างนี้ตัวเราสูงต่ำดำขาวยังไงเราไม่ต้องไป รังเกียจตัวเอง ไม่ต้องไปรังเกียจตัวเองเพราะว่าเมื่อเรารังเกียจตัวเองเท่ากับว่าเรามองไม่เห็นตัวเรา เราไม่เข้าใจตัวเราอย่างที่ตัวเราเป็น เรามองตัวเราอย่าง ไม่ไม่ไม่พบพบความสุข บางทีก็มองตัวเราเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเขา อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคนเราในเดี๋ยวนี้ มีความทุกข์จากการที่ไม่เข้าใจ ตัวเราเนี่ยเยอะนะ มันอาจจะฟังเป็นคำพูดที่คลาสสิกนะ ว่า เข้าใจตัวเอง เข้าใจกายเราจิตเราแต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยเรียกว่าเป็นของใกล้ตัวที่ คนเราก็มองไม่เห็นคราวนี้พอมองไม่เห็นตัวเอง ไม่เข้าใจตัวเองหรือแม้กระทั่งไม่ยอมรับตัวเอง พอในเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ละเอียด ยิ่งไม่เข้าใจยิ่งมองไม่เห็น เวลาทุกข์ก็ มองไม่เห็นตัวเองว่าทุกข์อยู่ เวลาหลงก็มองไม่เห็นตัวเองหลงอยู่ ทำไมทำไมถึงมองไม่เห็น เพราะมันละเอียดนะ เพราะว่าไอ้ของหยาบกว่านี้ ก็ยังไม่ยอมรับก็ยังมองไม่เห็น เวลาตัวเองทำความผิด ทำความไม่ดีก็ไม่ยอมรับก็จะบอกตัวเองถูกตลอด ตัวเองดีตลอด ตัวเองไม่เคยทำผิดอะไรคนอื่นทำผิดเยอะกว่าตัวเอง ไม่ใช่ โลกนี้มันไม่ใช่ดีชั่วกว่ากันโดยการพลิกลิ้น อ่าโลกนี้มันดีชั่วโดยสัจธรรม ไอ้ไอ้คนคนชั่วที่มาบอกตัวเองดีนะมันเป็นสมมติที่พลิกลิ้น หรือว่าคนดีที่เราไปใส่ร้ายเขาว่าเป็นคนชั่วนั่นก็เป็นสมมุติในการพลิกลิ้น ไอ้ความจริงมันก็คือความจริงนะ พอเรามองไม่เห็น เรื่องของการกระทำที่เป็นหยาบๆอย่างนี้ พอไอ้เรื่องที่มันละเอียดกว่านั้นไปอีกก็ยิ่งมองไม่เห็นไปอีก นะในเรื่องของว่าเอ้ยตัวนี้แล้วตอนนี้เรากำลังยึดถืออะไร หรือตอนนี้เราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็มองไม่เห็นหรอกเพราะมันละเอียดขึ้นไปอีก ดังนั้นเนี่ย ก็ประเสริฐเหลือเกินถ้าเราจะเป็นผู้ที่ หมั่นฝึกฝนตัวเองเหมือนในพุทธศาสนสุภาษิตที่ท่านบอกว่า ทันโตเศรษโถมนุษย์เสสุ ผู้ฝึกตนแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุด แล้วก็วันนี้ได้อ่านธรรมะครูบาอาจารย์ที่ท่านบอกว่า ให้ รู้กายตามอย่างที่กายมันเป็น รู้ใจอย่างที่ใจมันเป็นก็คือท่านให้ฝึกสติฝึกความเป็นผู้รู้ นะในเบื้องในเบื้องต้นนี้ก่อนอาญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญให้เป็นผู้ก้าวหน้าในการประพฤติปฏิบัติสืบไปนะเอาเจริญพร